สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Signtech แหล่งความรู้เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนที่อยากก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ๆ และอยากพัฒนาตัวเองให้พร้อมสำหรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิมครับ วันนี้โลกดิจิทัลเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความรู้เดิมอาจไม่พออีกต่อไป แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนอยู่ในเกมได้เสมอ คือความอยากรู้และความตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาครับ Signtech ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณครับ ไม่ว่าคุณจะสนใจ AI IoT Metaverse หรือทักษะดิจิทัลด้านไหน เรามีเนื้อหาที่เข้าใจง่าย พร้อมกิจกรรมและคอร์สที่ช่วยให้คุณลงมือทำได้จริง และนำไปใช้ได้ทันที ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าการก้าวเข้ามาที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณกำลังก้าวเข้าสู่ชุมชนของคนที่อยากสร้าง อยากเติบโต และอยากเปลี่ยนอนาคตของตัวเองด้วยเทคโนโลยีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Signtech ที่ที่ความรู้ไม่เคยหยุดเดินครับ